ลองจินตนาการถึงสัตว์ร้ายที่ซ่อนตัวอยู่ใต้น้ำ เงียบกริบมองไม่เห็นและยากจะหยุดยั้งมันไม่ใช่ฉลามไม่ใช่วาฬแต่มันคือเรือดำน้ำ เรือดำน้ำ Kilo-class ที่น่าเกรงขามและไม่ได้มีแค่รุ่นเดียวแต่ยังมีรุ่น Project แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และ หกร้อยสามสิบหก ที่เป็นตำนานวันนี้ Auto Kingdom จะพาคุณดำดิ่งไปสู่โลกของเครื่องจักรสงครามใต้น้ำที่เงียบที่สุดและอันตรายที่สุดในยุคปัจจุบัน ย้อนกลับไปในยุคสงครามเย็นสหภาพโซเวียตได้พัฒนาเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้ารุ่นใหม่ขึ้นมาเพื่อใช้ในสงครามชายฝั่ง เรือดำน้ำ Project แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือชื่อรหัส NATO คือ Kilo-class นั่นเองมันถูกออกแบบมาเพื่อปฏิบัติภารกิจอย่างเงียบเชียบ และร้ายกาจที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ แต่เรื่องไม่ได้จบแค่นั้นเมื่อมีรุ่นที่อัปเกรดมาอย่าง Project หกร้อยสามสิบหก Varshavyanka ซึ่งมาพร้อมเทคโนโลยีขั้นสูงยิ่งขึ้น ทั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์อาวุธและการลดเสียงจนได้รับฉายาจาก NATO ว่า Black Hole หรือหลุมดำเพราะมันเงียบเสียจนแทบจะตรวจจับไม่ได้เลย มาดูเรื่องขนาดการก่อนรุ่น แปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มีความยาวประมาณ เจ็ดสิบสอง เมตร กว้างเกือบ สิบ เมตร น้ำหนักเมื่อดำน้ำอยู่ที่ประมาณ สามพัน ตัน ส่วนรุ่น หกร้อยสามสิบหก จะยาวขึ้นเล็กน้อยถึง เจ็ดสิบสี่ เมตร และหนักมากขึ้นแต่สิ่งที่ได้มาก็คือระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ดีกว่า ห้องควบคุมที่ทันสมัยและที่สำคัญคืออาวุธที่อันตรายยิ่งขึ้น เรือดำน้ำ Kilo-class บรรทุกลูกเรือประมาณ ห้าสิบสอง นายภายในตัวเรือจะปิดด้วยวัสดุดูดซับเสียงชนิดพิเศษแถมยังมีระบบการสั่นสำหรับเครื่องยนต์และอุปกรณ์กลไกต่างๆเพื่อป้องกันเสียงรบกวนใต้น้ำโดยเฉพาะใบพัดที่ออกแบบให้ไม่เกิดฟองอากาศหรือ gravitation ซึ่งเป็นสาเหตุหลักที่เรือดำน้ำมักถูกตรวจจับ แต่ความน่ากลัวที่สุดอยู่ที่อาวุธของมัน รุ่น Project หกร้อยสามสิบหก มาพร้อมกับท่อยิงตอร์ปิโด หก ท่อขนาด ห้าร้อยสามสิบสาม มิลลิเมตร ซึ่งสามารถยิงได้ทั้งตอร์ปิโดทุ่นระเบิดและที่ร้ายแรงที่สุดคือขีปนาวุธ Kalibr ที่สามารถยิงโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึง หนึ่งพันห้าร้อย กิโลเมตร ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายทางบกหรือทางทะเล เรียกได้ว่ารุ่นนี้มีพลังการโจมตีระดับยุทธศาสตร์เลยทีเดียว เรื่องความเร็วเรือสามารถวิ่งใต้น้ำได้ประมาณ ยี่สิบ นอตหรือราว สามสิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถดำน้ำลึกได้ประมาณ สามร้อย เมตร อยู่ใต้น้ำได้นานถึง สี่สิบห้า วันโดยไม่ต้องขึ้นมาจอดเติมเสบียงบ่อยๆ ถึงแม้จะไม่ได้มีพลังงานนิวเคลียร์ แต่แบตเตอรี่ของมันสามารถพาเรือไปไกลได้อย่างน่าทึ่ง ระบบตรวจจับของมันก็ไม่ธรรมดาเลยครับ มีทั้งโซน่าแบบ Active และ Passive ระบบตรวจจับด้านข้าง และแบบลากสายทำให้สามารถจับเสียงใต้น้ำได้อย่างแม่นยำและแน่นอนมีกล้อง periscope สำหรับตรวจดูผิวน้ำโดยไม่ต้องโผล่ตัวขึ้นมา พร้อมกับเรดาร์ตรวจจับภัยคุกคามในระยะไกล Kilo-class ไม่ได้ถูกใช้เฉพาะโดยรัสเซียเท่านั้นนะครับ ประเทศอย่างจีน อินเดีย เวียดนาม อิหร่าน และแอลจีเรียก็มีเรือดำน้ำรุ่นนี้ใช้งานอยู่เช่นกัน โดยเฉพาะอินเดียที่เรียกมันว่า Sindhuvoj Class และนำมาใช้งานลาดตระเวนในมหาสมุทรอินเดีย รวมถึงภารกิจป้องปรามและโจมตีเชิงลึก และในสงครามจริงอย่างเช่นกรณีซีเรียรัสเซียได้นำ Project หกร้อยสามสิบหก พร้อมขีปนาวุธ Kalibr ยิงโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินอย่างแม่นยำ นี่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพทั้งในเรื่องการลอบเร้นและการจู่โจม ถ้าใครสงสัยว่าในยุคที่มีเรือดำน้ำนิวเคลียร์สุดล้ำทำไมถึงยังต้องใช้เรือดีเซลไฟฟ้าอยู่ คำตอบง่ายมากครับ เพราะมันเงียบกว่า ราคาถูกกว่าและเหมาะสำหรับการสู้รบในน่านน้ำชายฝั่ง ซึ่งเรือดำน้ำนิวเคลียร์ไม่สามารถทำได้ดีเท่า Kilo-class รุ่นล่าสุดอย่าง Project หกร้อยสามสิบหกจุดสาม หรือ Improv Kilo ยังมาพร้อมกับระบบนำทางดิจิทัล ระบบควบคุมอาวุธที่แม่นยำกว่าเดิม และแน่นอนความเงียบที่พัฒนาไปอีกขั้นทำให้มันยังคงเป็นภัยคุกคามในสงครามยุคปัจจุบัน อย่างไรก็ตามเรือดำน้ำดีเซลยังคงมีข้อจำกัดคือ ต้องโผล่ขึ้นมาบ่อยๆ เพื่อระบายอากาศให้เครื่องยนต์ ซึ่งอาจทำให้ถูกตรวจจับได้ง่าย แต่ในอนาคตหากมีการติดตั้งระบบ Air Independent Propulsion หรือ เอ ไอ พี ก็จะทำให้มันใกล้เคียงกับเรือดำน้ำนิวเคลียร์มากขึ้นไปอีก ลองนึกภาพสัตว์ร้ายใต้น้ำตัวนี้ที่ซ่อนอยู่ในมหาสมุทร ไม่ปรากฏต่อเรดาร์ไม่มีเสียงไม่มีร่องรอย และพร้อมจะโจมตีเมื่อคุณไม่ทันตั้งตัว นี่แหละครับพลังที่แท้จริงของเรือดำน้ำ Kilo-class ในยุคที่ภูมิรัฐศาสตร์ทั่วโลกกำลังตึงเครียด ไม่ว่าจะในอินโดแปซิฟิกทะเลดำหรืออาร์กติก Kilo-class ยังคงเป็นตัวแปรสำคัญในการถ่วงดุลอำนาจของนาวีโลก ถึงแม้มันจะเกิดในยุคสงครามเย็น แต่มันยังคงสดใหม่และอันตรายในสนามรบปัจจุบัน และนี่ก็คือ Kilo-class เรือดำน้ำที่โลกทั้งใบนับถือ และกลัว ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ฝากกด Like กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่อง Auto Kingdom ด้วยนะครับ แล้วคอมเมนต์ไว้เลยว่าคุณอยากให้เรานำเสนอเรื่องไหนต่อไป ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถถังหรือแม้แต่เทคโนโลยีสุดล้ำจากโลกอนาคต เราจัดให้หมด แล้วเจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ